ทีนี้ก็มาคุยกันถึงเรื่องที่เกี่ยวกับความรู้ถึงเรื่อง เก่าๆแปลกๆอย่างเช่นพิธีสวดภาณยักษ์เนี่ยครับ การสวดภาณยักษ์เนี่ย เริ่มมีขึ้นในประเทศไทยเข้าใจว่ามีมาตั้งแต่สมัยของพ่อขุนรามคำแหง รับมาจากพระสงฆ์ทางลังกาสายเถรวาท โดยเริ่มเข้ามาทางด้านจังหวัดนครศรีธรรมราช จนถึงสมัย รัชกาลที่ 4 เสด็จนครศรีธรรมราชก็ นำมาจัดเป็นพิธีประจำปี เป็นพิธีประจำปีสำหรับพระนครเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่พระนครแล้วก็แก่พระเจ้าแผ่นดิน เพราะมีความเชื่อกันมาว่าบ้านเมืองนี่จะมีผีที่ดีและผีไม่ดีอาศัยอยู่ ผีที่ไม่ดีเขาเรียกว่าภูตผีปีศาจส่วนผีที่ดีเนี่ยเขาเรียกว่าเทพพยดา แล้วที่บ้านเมืองมีเหตุเพศภัยต่างๆเกิดขึ้นก็เป็นเพราะเกิดจากภูตผีปีศาจกลั่นแกล้งบันดาลให้เป็นไป ดังนั้นเมื่อสิ้นปีหนึ่งก็มีทำพิธีสวดภาณยักษ์เพื่อเป็นการขับไล่ภูตผีกันสักครั้ง เพื่อความเป็นสิริมงคลแล้วก็ความร่มเย็นเป็นสุขของบ้านเมือง แล้วก็แก่ไพร่ฟ้าข้าแผ่นดินทั้งปวง ก็เลยเป็นสาเหตุที่มีการทำพิธีสวดภาณยักษ์กันขึ้นมานั่นเอง พานหรือว่าพานะนี่หมายถึงการสวดสมัยก่อนการสวดภาณยักษ์มีอยู่สองแบบ คือสวด ภานวานแล้วก็สวดภาณยักษ์ ซึ่งการสวดทั้งสองอย่างนี้มีความแตกต่างกัน ภานวานเป็นการสวดแบบที่มีทำนองคารุละหุคือมีการเน้นเสียงหนักเบา ใช้น้ำเสียงสวดที่ไพเราะ ไม่กระแทกกระทั้นดุดันเหมือนกับการสวดภาณยักษ์ ภาณยักษ์นี่เป็นการสวดที่มีน้ำเสียงกระแทกกระทั้นดุดันเกรี้ยวกราดและน่ากลัว จึงได้เรียกว่าสวดแบบภาณยักษ์นั่นเอง ใช้สวดเพื่อขับไล่ยักษ์หรือว่าภูตผีต่างๆการสวดทั้งสองแบบนี้ นำมาจากอาตานาติยสูตร ซึ่งเป็นพระสูตรที่อยู่ในพระไตรปิฎก ว่าด้วยเรื่องของยักษ์ต่างๆที่พระพุทธเจ้าทรงปราบ เอามาดัดแปลงทำนองให้ดุดันแล้วก็โหยหวน เพื่อเป็นการขับไล่สิ่งที่ไม่ดีให้ออกไป เสร็จแล้วก็มีการจุดปืนใหญ่สมทบ ยิงปืนเพื่อให้ภูตผีปีศาจเกิดความกลัวจะได้หนีไป ในปัจจุบันเขาใช้การจุดประทัดแทน บางตำนานก็บอกว่าการสวดพันยักษ์นั้นเกิดจากเมื่อครั้งที่ พระพุทธองค์ท่านได้ทรงโปรดเทศนาธรรมให้กับพญายักษ์ที่มีชื่อว่าท้าวเวสสุวรรณ ซึ่งเป็นเจ้าแห่งภูตผีปีศาจทั้งหลาย แค่เอ่ยชื่อเพียงอย่างเดียวพวกภูตผีปีศาจที่มีฤทธิ์เดชทั้งหลายยังต้องเกรงใจไม่กล้ายุ่งเกี่ยวต่อกรด้วย หลังจากที่ยักษ์ท้าวเวสสุวรรณได้ฟังพระธรรมจากพระพุทธเจ้าก็บังเกิดความซาบซึ้ง ในรสพระธรรมขึ้นก็ได้แต่งพระคาถาน้อมถวายแด่พระพุทธเจ้า ซึ่งก็คือคาถาสวดพันยักษ์นั่นเอง เมื่อสวดคาถาบทนี้เมื่อใดเหล่าภูตผีปีศาจไม่ว่าเล็กหรือใหญ่ก็ต้องยอมศิโรราบให้ เพราะว่าเกรงกลัวในบารมีของท่านท้าวเวสสุวรรณ ก็พากันเผ่นหนีกันจ้าละวันไปหมด ท่านท้าวเวสสุวรรณหรือว่าอีกชื่อหนึ่งก็คือท้าวกุเวร เป็นเทวาธิราชพระองค์หนึ่งเป็นจอมเทพที่มีศักดาอานุภาพและอิทธิฤทธิ์มาก ถึงแม้ว่าจะเป็นยักษ์บางตำนานก็ว่าหน้าเป็นคน ถึงจะเป็นยักษ์ก็เป็นยักษ์ที่ใจดีมีเมตตาและมีศีลธรรมประจำใจ ด้วยฤทธิเดชอำนาจอันมากมายที่มีอยู่ก็เป็นที่กลัวเกรงของบรรดา เหล่าภูตผีทั้งปวง แล้วก็บรรดาเหล่ายักษ์มารทั้งหลายรวมทั้งเทวดาชั้นผู้น้อย ทำหน้าที่ปกครองดูแลเทพเทวาในนครอันดับที่4ซึ่งอยู่ในสวรรค์ชั้นที่1ในสวรรค์ชั้นนี้ก็มีเทพเทวดาอสูรนาครากษสคนธรรพ์ แล้วก็พวกสัมภเวสีอาศัยอยู่ พระธรรมโกษาจารย์หรือว่า ชื่อจริงๆชื่อท่าน ชื่อชอบ อนุจารีเถระ ท่านอธิบายไว้ว่า ตามประเพณีไทยโบราณนิยมสวดในพระราชพิธีตรุษหลวง เป็นพระราชพิธีเดือนสี่ เรียกว่าพระราชพิธีสัมพัชรฉิน คือ ตัดปีหรือว่าสิ้นปี เป็นพระราชพิธีในปลายเดือนสี่ขึ้นเดือนห้า ซึ่งนับว่าเป็นต้นปี พิธีเริ่มโดยเจ้าพนักงานตั้งบาตรน้ำบาตรทราย จับด้ายมงคลสูตรใส่ลุงไว้ในโรงราชพิธีทั้งสี่ จากนั้นอัญเชิญพระพุทธปฏิมากรมาประดิษฐาน อาราธนาพระมหาเถรานุเถระผลัดเปลี่ยนกันมาเจริญพระปริตร ในโรงราชพิธีทุกตำบล สิ้นที่วาราตรี3 วาระ โดยในระหว่างการเจริญพระปริตรนั้น จะมีพิธีทางพราหมณ์และทางราชการควบคู่กันไปด้วย ที่ภายนอกพระบรมมหาราชวังและในพื้นที่ต่างๆของพระนคร เพื่อเป็นการขจัดปัดเป่าอุบาทและภยันตรายทั้งปวง พระสงฆ์สวดพันยักษ์เป็นพระพิธีสำรับละ4 รูป ผลัดกันสวด พระพิธีนี้ถือว่าเป็นพระสมณศักดิ์ดำรงตำแหน่งพระพิธีหลวง พระผู้ได้รับแต่งตั้งจะต้องมีคุณสมบัติเป็นพิเศษในการสวดเช่น มีเสียงไพเราะมีความรู้การสวดตามแบบทำนอง แปลว่าสวดเป็น ศิษย์มีครูโดยได้รับการฝึกมาดีแล้ว ซึ่งพระพิธีสำหรับสวดภาณยักษ์ ต้องมีคุณสมบัติพิเศษเพิ่มอีกประการหนึ่งคือเสียงดัง พระพิธีนี้ไม่มีทุกวัดอะแม้จะเป็นพระอารามหลวงปกติจะมีเฉพาะอารามหลวงที่สำคัญ ปัจจุบันจะเห็นได้ว่าการสวดภาณยักษ์นี่ได้แพร่ไปยังวัดต่างๆทั่วประเทศ ไม่ว่าจะเป็นพระอารามหลวงหรือไม่ก็ตาม ส่วนใหญ่ก็มักจะสวดด้วยสำเนียงที่ดุดัน แหบแห้งโหยหวน เป็นการสวดทำนองขู่ตวาดภูตผีปีศาจ ซึ่งเป็นลักษณะการสวดเช่นเดียวกับที่ปรากฏในพระราชพิธี ทว่าในระดับพระราชพิธีนั้นต่อมาได้ทรงโปรดให้นิมนต์พระอีกสำรับหนึ่ง สวดพานพระด้วยทำนองสรพัญญะที่ไพเราะชื่นใจขึ้นเป็นคู่กัน ทั้งนี้เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจแก่ประชาราษฎร์ว่าได้ขับไล่ภัยอันตรายสิ่งร้ายแล้วก็อวยพร สิริมงคลในการเวลาสำคัญแห่งการเปลี่ยนปีนะครับ นั่นก็เป็นเรื่องของการสวดภาณยักษ์ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งที่จะเล่าให้ฟังวันนี้ก็คือเรื่องของฤาษีครับ ความหมายของคำว่าฤาษีคำนี้มาจากคำว่าฤาษีแปลว่าผู้เห็น หมายถึงการเห็นด้วยอำนาจพิเศษอันเกิดจากฌาน ท่านทั้งหลายคงจะรู้จักกับฤาษีในรูปเคารพแบบบูชาตั้งโต๊ะหรือว่าแบบบูชาไว้ติดตัวกันมาบ้างแล้ว บางท่านก็อาจจะมีประสบการณ์แปลกๆจากฤาษีทั้งทางด้านบวกด้านลบ หากมีการสอบถามกันบางท่านอาจจะกล่าวถึงฤาษีในด้านดี บางท่านอาจจะกล่าวว่าน่ากลัวไม่กล้าบูชา ด้วยความที่ไม่รู้จักความเป็นมาของฤาษี ก็เพราะว่าประสบการณ์ที่ได้มาของแต่ละท่านนั้นแตกต่างกัน บางคนใส่แล้วดีได้โชคลาภได้ทรัพย์สินเงินทองค้าขายดีมีคนรักนับถือ ทำอะไรก็ดีไปหมดซะทุกอย่าง แต่บางท่านก็พบเจอแต่สิ่งไม่ดีพบอุปสรรคต่างๆเจ็บไข้ได้ป่วยโดยไม่มีสาเหตุ จึงมีคนกลุ่มน้อยเฉพาะที่ให้ความเคารพนับถือบูชาติดตัวติดบ้านเพื่อความเป็นสิริมงคล บุคคลกลุ่มนี้ส่วนมากจะเป็นลิเกเป็นนักแสดงนักดนตรี เป็นดารา ส่วน พวกอาจารย์ทางไสยเวทไสยศาสตร์ร่างทรง อันนี้จะมีเยอะ แต่ส่วนใหญ่แล้วก็ไม่รู้เรื่องราวเกี่ยวกับฤาษีมากนักแต่ก็มีไว้บูชาต่อๆกันมาไหว้บ้างไม่ไหว้บ้าง ทีนี้เราก็เลยมาลองรู้จักฤาษีกันพอสังเขปอย่างน้อยก็คงจะดีกว่าไม่รู้อะไรซะเลย เพราะถ้าหากว่าฤาษีไม่ดีจริงแล้วเราก็คนโบราณก็คงไม่ให้ความเคารพบูชามานานจนถึงปัจจุบันเป็นแน่ ตามตำราโบราณเขาแบ่งฤาษีออกเป็น4ประเภทครับ 1. พรหมฤาษี คือฤาษีที่สืบเชื้อสายมาจากพรหม อยู่ในวรรณะพราหมณ์เช่น พระฤาษีนารทะ ที่คนไทยรู้จักและเรียกท่านว่าฤาษีนารอดนั่นแหละหรือว่าฤาษีนารอดยอดตำรับนะครับ 2. เทพฤาษี เดิมเป็นเทพเทวดาแต่ว่าบำเพ็ญพรตเจริญตบะจนมีฤทธิ์เดชมากเช่นพระศิวะหรือว่าพระศุกร์เนี่ยนะ สามราชฤาษีคืออดีตพระเจ้าแผ่นดินที่สละราชสมบัติออกผนวดบำเพ็ญพรตเป็นฤาษี สี่มหาฤาษี คือฤาษีที่บำเพ็ญตบะจนมีฤทธิ์เช่นพระภรตมุนีหรือที่เรียกพระพรตเนี่ย พระภรตมุนีนี่เป็นฤาษีที่จดท่ารำของพระศิวะเทพ แล้วก็เอามาแต่งเป็นคัมภีร์ชื่อนาฏยศาสตร์นะหรือนาฏศิลป์เนี่ยนะเป็นที่เคารพนับถือของเหล่าศิลปินทั้งหลาย อันนี้เป็นมหาฤาษี ฤาษีจึงเป็นที่เคารพนับถือมาตั้งแต่โบราณโบราณ ครูอาจารย์สมัยโบราณเปรียบฤาษีเป็นตัวแทนครูอาจารย์สืบต่อกันมา ทั้งด้านศิลปะวิทยาการเช่น พระภรตมุนีพระพิราบนะ ส่วนเวทมนต์คาถาก็ฤาษีนารอด ดุริยางคศิลป์พวกดนตรีก็พระประโคนทัพ ตำรับตำราเครื่องยารักษาโรค นวดแผนโบราณก็พระฤาษีนารอดแล้วก็พ่อปู่ชีวกโกมารภัจ หากเราสังเกตดูจะพบว่าพระเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียง เป็นที่เคารพนับถือของคนทั่วไปจะต้องมีหัวฤาษีหรือว่าพ่อครูฤาษีไว้บูชาแทบทั้งนั้น ส่วนวัสดุที่นำมาสร้างฤาษีนั้นแตกต่างกันไป ตามความสามารถและวัตถุประสงค์ของผู้สร้างเช่น ทำจากเส้นมวยผมของครูบาอาจารย์ ที่ท่านเคารพ แล้วก็ได้ตายไป ไม่ว่าจะเป็นพระภิกษุหรือว่าฆราวาส ฤาษีแบบนี้ส่วนมากจะเป็นแบบบูชาตั้งโต๊ะ ของหมอเวทมนต์แล้วก็อาจารย์ทางการทำอาถรรพ์ต่างๆซึ่งค่อนข้างจะมีฤทธิ์มาก และค่อนข้างจะ อันตรายสำหรับผู้บูชาที่ไม่มีความรู้ อีกแบบหนึ่งที่จะค่อนข้างอันตรายก็คือฤาษีที่ทำมาจากดินอาถรรพ์เช่น ดินโป่งเจ็ดโป่งดินเจ็ดป่าช้าดินเจ็ดท่า ซึ่งมีการสร้างเป็นฤาษีแบบบูชาตั้งโต๊ะหรือว่าติดตัวใครที่เคยใช้แล้วก็มีประสบการณ์แปลกๆในทางน่ากลัวก็คงจะรู้ดี ฤาษีที่ทำมาจากผงศักดิ์สิทธิ์ ว่านที่มีฤทธิ์ในทางที่ดี ไม้มงคลดอกไม้มงคล โลหะที่เป็นมงคลต่างๆเทียนมงคลน้ำมนต์แป้ง การสร้างฤาษีโดยใช้วัสดุเหล่านี้ถือเป็นฤาษีที่ดี ให้ความเป็นสิริมงคลแก่ผู้ที่มีไว้บูชา และถ้าหากผู้สร้างรู้จักขั้นตอนการสร้างและการเชิญที่ดีด้วยแล้วก็ ฤาษีเหล่านี้จะยิ่งเพิ่มความศักดิ์สิทธิ์มากยิ่งขึ้น เพราะว่าการปลุกเสกฤาษีตามแบบโบราณไม่ใช่วิธีการเสกแบบพระเครื่องที่จะไปนิมนต์พระมามากๆแล้วเสกให้ศักดิ์สิทธิ์ ผลของความศักดิ์สิทธิ์ที่เกิดก็เท่ากับพระเครื่องเท่านั้นไม่ใช่กรรมวิธีของการทำฤาษีให้ขลัง พระเกจิอาจารย์ที่เก่งๆอาจจะเสกฤาษีไม่สำเร็จตามโบราณก็ได้ โบราณเขาเรียกเสกไม่เป็นตัวถ้าแปลเป็นสมัยใหม่ก็คือไม่สามารถจะเสกให้เป็นองค์แห่งฤาษีได้สมบูรณ์ได้ เช่น ท่านมีความขลัง 100% แต่จะเสกได้แค่ 60% เท่านั้น เหมือนกับการเสกหนุมานแต่กลับเสกเป็นได้แค่ลิงเท่านั้น ซึ่งการเสกฤาษีให้สมบูรณ์นั้นจะต้องรู้วิธีจริงๆ ไม่ใช่ใครๆก็ทำได้ หากสามารถเชิญครูมาประสิทธิ์ให้จนเป็นผลสำเร็จดังปรารถนาได้แล้ว ผู้ที่ครอบครองบูชาฤาษีนั้นๆก็จะสำเร็จประโยชน์ในสิ่งนั้นที่พึงมีพึงได้ แล้วก็จะประสบแต่สิ่งดีๆที่ไม่คาดคิดนะ อย่างเช่นผู้ที่เคยได้รับกันมามากต่อมากแล้ว ท่านใดที่สนใจจะบูชาฤาษีเนี่ยจงพิจารณาก่อนที่จะเช่าบูชา เพราะว่าวิธีการสร้างและการบูชาของแต่ละวัดหรือแต่ละสำนักมีการสร้างโดยวัสดุหรือการบรรจุคุณที่แตกต่างกัน มี คำบูชาที่ต่างกันเครื่องบูชาก็ต่างกันออกไป องค์ฤาษีที่บูชาก็ต่างกันออกไปประโยชน์ที่จะได้จากการบูชาจึงต่างกันออกไปเช่นเดียวกัน ในส่วนของการกล่าวคำบูชาตามแบบอย่างที่ครูบาอาจารย์สั่งสอนกันมา โดยการระลึกถึงท่านด้วยจิตใจที่ให้ความเคารพ และกล่าวคำบูชาโดยออกชื่อท่านใช้คำพูดธรรมดาให้เข้าใจง่ายๆเหมือนกับเราพูดกับผู้ใหญ่ที่เราให้ความเคารพ ส่วนของที่จะนำมาบูชาก็ควรจะเป็นน้ำผลไม้หมากพลู ไม่ควรบูชาด้วยของคาวหรือว่าเหล้า ให้บูชาด้วยความเคารพนบนอบ แล้วควรจะไหว้ทุกวันส่วนของที่จะบูชาก็แล้วแต่เราจะเห็นสมควร อย่าเจาะจงว่าจะทำอย่างนั้นอย่างนี้เพราะถ้าหากว่าไม่สามารถจะทำได้นี่ จะเป็นการผิดครู โกหกครูอาจจะเป็นโทษกับเราได้หากทำผิดพลาดให้รีบขอขมาแล้วทำอย่างสม่ำเสมอ แล้วก็จะบังเกิดสิ่งที่เป็นมงคลแก่ตัวครับ มีท่านผู้ฟังหลายท่านเลย โดยเฉพาะที่เป็นสุภาพสตรี อยากจะรู้ว่าเวลาที่เขาไปบวชชีพราหมณ์มันตามวัดเนี่ยเขาต้องไปทำอะไรกันบ้างนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวอาจารย์ยอดก็จะ นำเอา สำนักปฏิบัติธรรมที่มีชื่อเสียง คือสำนักของหลวงพ่อจรัญนะครับวัดอัมพวันเนี่ย มาเล่าให้ท่านฟัง ว่าเขามีข้อปฏิบัติอย่างไรเวลาที่คนเข้าไป จะเข้าไปบวชพราหมณ์นะครับ ข้อแนะนำ ที่วัดอัมพวันก็ไม่มีอะไรมาก เพียงแต่ผู้ที่สมัครเข้ามาปฏิบัติกรรมฐาน ซึ่งเป็นฝ่ายคฤหัสถ์เนี่ยนะครับเป็นชาวบ้านเนี่ยนะไม่ใช่พระนะ ควรจะทำความเข้าใจระเบียบปฏิบัติ ว่าหนึ่ง ผู้ปฏิบัติกรรมฐาน ต้องเข้าไปแจ้งความจำนงต่ออาจารย์ผู้ปกครอง ซึ่งคณะอาจารย์ผู้ปกครองตอนนั้นนะครับ ปี37นั่นก็ มี อุบาสิกาสุ่มทองยิ่งหรือว่าแม่ใหญ่ ทำหน้าที่เป็นอาจารย์ใหญ่ 2อุบาสิกาฉ่ำชื่นแสงฉาย ทำหน้าที่เป็นผู้ดูแลอำนวยความสะดวกโดยทั่วไป 3อุบาสิกาสมคิดมาลีหอมหรือว่าคุณชีเนี่ย ทำหน้าที่เป็นผู้แนะนำการปฏิบัติกรรมฐานแก่ผู้มาใหม่ เมื่อเข้าไป แจ้งความจำนง ต่ออาจารย์ผู้ปกครองแล้ว ก็ต้องแสดงความจำนงเป็นลายลักษณ์อักษรในใบสมัครที่ทางสำนักเขาจัดเตรียมไว้ให้ และ3ต้องแจ้งให้เจ้าหน้าที่ทราบว่าจะอยู่ปฏิบัติกี่วัน ทั้งนี้ต้องขึ้นอยู่กับความเห็นชอบของเจ้าหน้าที่ด้วยว่าจะเห็นควรอย่างไรนะครับ 4ถ้าหากนักปฏิบัติยังไม่บรรลุนิติภาวะ อายุยังไม่ถึงนี่ต้องได้รับอนุญาตจากบิดามารดาหรือว่าสามี หรือว่าผู้ปกครองเป็นลายลักษณ์อักษร ในใบสมัคร 5เข้าที่พักเปลี่ยนเครื่องแต่งตัวเป็นชุดปฏิบัติธรรมสีขาว แบบ สุภาพเรียบร้อยไม่มีลวดลาย สำหรับสตรีนี่ต้องมีผ้าสบายสีขาวมาด้วยนะครับไม่ใส่เครื่องประดับแล้วก็ไม่สวมลูกประคำ 6การปฏิบัติกรรมฐานเขาจะ แบ่งออกเป็นช่วงๆ4ช่วงในแต่ละวัน ช่วงแรก เวลาตี 4ถึง 6 โมงเช้า30 นาทีนะครับ ประมาณ2ชั่วโมงครึ่ง ช่วงที่2ก็ 8 นาฬิกาถึง 11 นาฬิกา ช่วงที่3 13 นาฬิกาหรือว่าบ่ายโมงตรง ไปถึง 5 โมงเย็น 17 นาฬิกานะครับ ช่วงที่4ก็จาก 6 โมงครึ่ง ไปถึง 2 ทุ่มนะ4ช่วงด้วยกัน 7ผู้ปฏิบัติต้องมาพร้อมกันที่ศาลาปฏิบัติของสำนักตามเวลาที่กำหนด โดยใช้ศาลาเป็นที่นั่งกรรมฐานแล้วก็บริเวณรอบนอกศาลาเป็นที่เดินจงกรม 8 ขั้นตอนปฏิบัติ เมื่อผู้ปฏิบัติมาพร้อมกันตามเวลาในการปฏิบัติช่วงแรกณศาลาปฏิบัติ หัวหน้าก็จะจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยนำสวดมนต์ แล้วหลังจากกราบพระพุทธรูปและพระพรหมแล้วก็เริ่มปฏิบัติธรรม โดยการเดินจงกรมก่อน30นาที แล้วเปลี่ยนอิริยาบถเข้ามานั่งกรรมฐาน30นาที สลับกันไปจนถึงเวลาสำหรับพัก สำหรับเวลา30นาทีที่กำหนดให้ผู้ปฏิบัติอาจจะปรับให้มากหรือว่าน้อยกว่า30นาทีก็ตามความเหมาะสมของภาวะอารมณ์ก็ได้นะครับ ข้อที่9ก่อนจะถึงเวลาพักทุกช่วงผู้ปฏิบัติควรปฏิบัติธรรม อยู่ในอิริยาบถของการนั่งกรรมฐานทั้งนี้เพราะเมื่อสิ้นสุดการปฏิบัติของแต่ละช่วง จะได้แผ่เมตตาต่อไปได้โดยไม่ต้องเสียสมาธิจิต ข้อ10เมื่อแผ่เมตตาเสร็จแล้วให้นั่งพับเพียบพนมมือ อุทิศบุญในการปฏิบัติธรรมแก่บิดามารดาญาติพี่น้องเทวดาและเปรต จากนั้นก็ลุกขึ้นนั่งคุกเข่าสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยกราบพระพุทธรูปแล้วก็พระพรหม ขั้นตอนในการปฏิบัติจะเป็นเช่นเดียวกันในทุกช่วงเว้นแต่การจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย ในช่วงหลังไม่มีเพราะได้บูชาแล้วในช่วงแรก นะครับ ข้อ11การให้ความรู้สำหรับผู้มาใหม่ อาจารย์หรือว่าหัวหน้าผู้ได้รับมอบหมายจะเป็นผู้ให้คำแนะนำการกำหนดลมหายใจการภาวนาในการปฏิบัติเบื้องต้น ส่วนการทดสอบอารมณ์ตลอดจนความรู้ที่ละเอียดขึ้น อาจารย์ใหญ่หรือว่าแม่ใหญ่ซึ่งตอนนั้นก็คืออุบาสิกาสุ่มทองยิ่ง ท่านจะเป็นผู้ให้ความรู้ หลังจากปฏิบัติธรรมที่ไม่เข้าใจมีข้อสงสัยอะไรก็อาจจะใช้ช่วงเวลาเนี้ยสอบถามขอความรู้ ข้อ12ห้ามคุย หรือว่าบอก หรือว่าถามสภาวะแก่ผู้ปฏิบัติ เพราะจะเป็นภัยแก่ผู้กำลังปฏิบัติทั้งตนเองและผู้อื่น โดยจะทำให้อารมณ์ฟุ้งซ่านและเพ้อเจ้อ หากมีความสงสัยในข้อวัดปฏิบัติอย่างไรให้เก็บไว้สอบถามครูผู้สอน ห้ามสอบถามกันเองเป็นอันขาด13ถ้ามีความจำเป็นจริงๆให้พูดเบาๆ ประกอบด้วยสติสัมปชัญญะแต่ว่าไม่ควรพูดนาน เพราะว่าจะทำให้ฟุ้งซ่านทั้งผู้พูดและผู้ฟัง และทำให้การปฏิบัติไม่ก้าวหน้า ข้อ14ถ้ามีเรื่องพูดกันนานจะต้องออกจากห้องกรรมฐานไปพูดที่อื่น ห้ามใช้ห้องปฏิบัติเนี่ยในการรับแขก ข้อ15ขณะที่ยังอยู่ในระหว่างปฏิบัติห้ามอ่านหนังสือเขียนหนังสือเรียนหนังสือฟังวิทยุ ดูทีวีตลอดจนสูบบุหรี่เคี้ยวหมาก ข้อ16นักปฏิบัติต้องระลึกเสมอว่าเรามาเพื่อปฏิบัติ เพื่อยกระดับจิตใจขัดเกลากิเลสตัณหาให้เบาบางลงไม่ใช่เพื่อมาหาความสุขในการอยู่ดีกินดี จึงต้องใช้ความอดทนเป็นพิเศษต่อความไม่สะดวกและก็สิ่งที่กระทบกระทั่ง ซึ่งสิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นเครื่องทดสอบความอดทนและก็คุณธรรมของนักปฏิบัติว่ามีอยู่มากน้อยแค่ไหน ข้อ17นักปฏิบัติจะต้องไม่เสพเครื่องดองของเมาหรือว่านำยาเสพติดทุกชนิดมาในสำนักเป็นอันขาด นักปฏิบัติจะต้องไม่นอนกลางวันหากต้องการพักผ่อนบ้างก็ควรจะนั่งเฉยๆ โดยกำหนดสติให้รู้เท่าทันอิริยาบถอยู่เสมอ นักปฏิบัติต้องเข้าอบรมรับศีล ประชุมพร้อมกันในอุโบสถในวันพระ ถ้าหากว่านักปฏิบัติเกิดการเจ็บป่วยขึ้นให้รีบแจ้งแก่เจ้าหน้าที่โดยเร็ว เพื่อจะหาทางช่วยเหลืออันสมควรแก่กรณี ไม่ควรละการปฏิบัติในเมื่อไม่มีความจำเป็น ห้องหรือว่ากุฏิที่จัดไว้เป็นห้องปฏิบัติเฉพาะสงฆ์ก็ดีหรือจัดไว้เฉพาะนักปฏิบัติที่เป็นบุรุษก็ดีสตรีก็ดี ห้ามไม่ให้เพศตรงกันข้ามเข้าไปนอนหรือใช้ห้องน้ำห้องส้วมนั้นเด็ดขาด ข้อ18ทุกวันพระ ในช่วงบ่าย ให้ผู้ปฏิบัติธรรมเข้าปฏิบัติในพระอุโบสถโดยมาพร้อมเพรียงกันณกุฏิอาจารย์ใหญ่ เวลา บ่ายโมงครึ่ง อาจารย์ใหญ่จะเป็นผู้นำไปแล้วก็เริ่มปฏิบัติที่พระอุโบสถ เวลา 14 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาหรือตั้งแต่บ่าย 2 โมงไปจนกระทั่งถึง 5 โมงเย็น หลังจากนั้นหลวงพ่อจรัญ หรือว่าพระราชสุทธิยานมงคล ท่านจะประกอบพิธีให้กรรมฐานแก่ผู้ปฏิบัติธรรมที่มาบวชใหม่แล้วก็แสดงธรรมกรรมฐาน ข้อ19การเข้านั่งในพระอุโบสถให้ผู้ปฏิบัติธรรมนั่งหันหน้าไปทางพระประธาน โดยสังเกตการนั่งให้เป็นแนวขนานไปกับพระสงฆ์20เมื่อถึงบริเวณพิธีให้คอยสังเกตสัญญาณในการนั่งการกราบจากอาจารย์ผู้นำ ทั้งนี้เพื่อความพร้อมเพรียงเป็นระเบียบแล้วก็เจริญตาแก่ผู้พบเห็น ข้อ21การออกนอกบริเวณสำนักโดยการพิธีทุกครั้ง อาจารย์ผู้ปกครองจะเป็นผู้นำไปทั้งไปและกลับ ให้เดินเป็นแถวตอนเรียงหนึ่งตามลำดับอาวุโสด้วยอาการสงบสำรวม ข้อ22นักปฏิบัติจะต้องอยู่ในบริเวณที่กำหนดให้เท่านั้น ถ้าไม่มีความจำเป็นไม่ควรออกนอกสถานที่ปฏิบัติ และถ้ามีธุระจำเป็นจะต้องออกนอกสำนักจะต้องได้รับอนุญาตจากเจ้าหน้าที่ที่ได้รับการแต่งตั้งไว้เสียก่อน ข้อ23ทางสำนักได้จัดที่พักไว้โดยเฉพาะเป็นห้องห้อง มีไฟฟ้ามีน้ำมีห้องส้วมไว้ให้พร้อม ขอความร่วมมือได้โปรดช่วยกันรักษาความสะอาดในห้องหน้าห้องห้องน้ำห้องส้วม และขอให้ใช้น้ำและไฟอย่างประหยัดด้วย ข้อ24ไม่ควรเปิดน้ำเปิดไฟฟ้าและว่าพัดลมทิ้งไว้เมื่อไม่อยู่ในห้องพัก ข้อ25เวลาตอนเช้าระหว่าง 6 โมงเช้าถึง 6 โมง 45 นาที ผู้ปฏิบัติธรรมอาจจะใช้เวลาว่างทำความสะอาดกวาดลานสำนักแล้วก็บริเวณที่พัก เพื่อความสะอาดของสถานที่และเจริญสุขภาพกายสุขภาพจิตของผู้ปฏิบัติเอง ข้อ 26 การรับประทานอาหารมี2เวลา แล้วก็ดื่มน้ำปานะ1เวลา คือเวลา 7 นาฬิกานี่รับประทานอาหารเช้า เวลา 11 นาฬิกา 5 นาทีรับประทานอาหารกลางวัน และเวลา 17 นาฬิกา 5 นาที หรือว่าตอน 5 โมงเย็นนะครับดื่มน้ำปานะ ข้อ 27 การรับประทานอาหารและน้ำปานะทุกครั้ง ผู้ปฏิบัติธรรมต้องมารับประทานพร้อมกันที่อาคารภาวนาหนึ่งตรงตามเวลาที่กำหนด ข้อ 28 เมื่อตักอาหารใส่ภาชนะแล้วให้เข้านั่งประจำที่ของแต่ละคนรอจนพร้อมเพรียงกันดีแล้วหัวหน้าจะกล่าวนำขออนุญาตรับประทานอาหาร ข้อ 29 ขณะนั่งรอและรับประทานอาหารผู้ปฏิบัติธรรม ไม่ควรคุยกันหรือว่าแสดงอาการใดๆที่ไม่สำรวม ข้อ 30 เมื่อรับประทานอาหารเสร็จแล้วให้นั่งรออยู่ที่เดิม จนทุกคนรับประทานอาหารเสร็จให้พนมมือหัวหน้าจะให้พรผู้บริจาคอาหารผู้ปฏิบัติธรรมก็สวดรับโดยพร้อมเพรียงกัน ข้อ 31 เมื่อเสร็จจากงานรับประทานอาหารให้ผู้ปฏิบัติธรรมช่วยกันเก็บกวาดสถานที่ ทำความสะอาดภาชนะจัดโต๊ะเก้าอี้ให้เรียบร้อย ข้อ 32 นักปฏิบัติจะต้องไม่นำของมีค่าติดตัวมาด้วยหากสูญหายทางสำนักจะไม่รับผิดชอบไม่ว่ากรณีใดๆทั้งสิ้น ข้อ 31 นักปฏิบัติจะต้องไม่คะนองกายวาจาหรือว่าส่งเสียงก่อความรำคาญหรือพูดคุยกับบุคคลอื่นโดยไม่มีความจำเป็น ถ้ามีผู้มาเยี่ยมจะต้องได้รับอนุญาตจากเจ้าหน้าที่เสียก่อน การเยี่ยมนั้นให้แขกคุยได้ไม่เกิน15นาทีถ้าหากว่าเป็นแขกต่างเพศให้ออกไปคุยข้างนอกห้องปฏิบัติกรรมฐาน ข้อ 34 การลา เมื่อผู้ปฏิบัติธรรมได้ปฏิบัติครบตามกำหนดที่แจ้งไว้แล้วนั้นให้เตรียมดอกไม้ธูปเทียนแล้วก็เงินชำระหนี้สงฆ์ตามกำลัง เพื่อทำพิธีลาศีลต่อพระภิกษุสงฆ์ณศาลาตามแต่จะกำหนดโดยอาจารย์จะเป็นผู้นำไป ในกรณีที่มีความจำเป็นต้องลากลับก่อนกำหนดนั้นผู้ปฏิบัติธรรมต้องแจ้งให้อาจารย์ผู้ปกครองทราบสาเหตุถึง หรือว่าความจำเป็น ไม่ควรหนีกลับไปโดยพลการเพราะจะเป็นผลเสียต่อผู้ปฏิบัติเอง ข้อ 35 ถ้านักปฏิบัติไม่ทำตามระเบียบของสำนักที่กำหนดไว้นี้ ทางสำนักก็จำเป็นจะต้องพิจารณาเตือนให้ทราบก่อนถ้าหากว่ายังไม่ยอมฟัง ทางสำนักก็มีความเสียใจเป็นอย่างยิ่งที่จะขอให้ออกไปจากสำนักทั้งนี้เพื่อไม่ให้เป็นเยี่ยงอย่างแก่บุคคลอื่นที่จะเข้ามาปฏิบัติต่อไป ข้อแนะนำนี้เป็นคู่มือให้รายละเอียดแนวทางปฏิบัติเพื่อความเป็นระเบียบของสำนักปฏิบัติธรรมแห่งนี้ ผู้ที่มาปฏิบัติธรรมจะได้เข้าใจสบายใจในการอยู่อาศัยแล้วก็ปฏิบัติธรรมกรรมฐานร่วมกันอย่างสงบ ด้วยในสังคมของผู้ปฏิบัติธรรมย่อมประหยัดการพูด โอกาสที่ท่านจะถามข้อระเบียบหรือว่าโอกาสที่จะมีผู้มาอธิบายแนะนำแก่ท่านมีน้อย คำแนะนำอันนี้ก็เลยจะช่วยท่านได้เป็นอย่างดีครับ